เบรกเวลาเบรกย่อเข่าลงลูก อ่าใช่ ใช่ใช่
เนี่ย
ไปเลยไปเลยไม่เป็นไร
มันติดอ่ะ
ไปเอาก้าวขาออกก้าวขาออกได้ใช่ค่ะ
ว้าว
อ่า อ่า มองไปข้างหน้าลูก
ป้าจับ
ป๊าอยู่ป๊าอยู่
จับก่อนโอเค
ปึ๊บเก้าเก้ามา
ก้าวขา
ปึ๊บ
ป้าหนาม
<laughs> มันมีร่อง